มื้อนี้ก็สิ เฮ็ดเมนูกับข้าวรื้อตู้เย็นจ้ะพี่น้อง มื้อนี้รื้อตู้เย็นไปพ้ออันนั้นแน่อันนี้แน่อย่างละเล็กละน้อย ก็จักสิคิดหยังน้อว่าสิเฮ็ดหยังกินน้อกับข้าว ก็เลยว่าเออ กินอีหยังที่มัน เปลี่ยนแน่คือเบื่อกับข้าวนะจ๊ะ หลังจากที่แบบเครียด เรื่องน้องเรื่องหยังแน่ก็ มื้อนี้ก็ผ่อนคลายออกมาหน่อยนึงเพราะว่า ทุกอย่างมันก็เข้าที่หน่อยนึง แต่ว่าตอนค่ำก็คือไปฟังสวดปกติ ตอนนี้ก็สิเฮ็ดกับข้าวเมนู ข้าวคลุกกะปิเนาะ ข้าวคลุกกะปิข่อยนี่ก็สิ อาจสิบ่คือหมู่เด้อจ้ะสิว่าเอ้า คือบ่มีนั่นคือบ่มีนี่ อันที่ข่อยว่าบ่มีนั่นมีนี่คือข่อยมีหยังข่อยก็ใส่อันนั้นเนาะ ที่ข่อยเฮ็ดบ่คือหมู่ แม้แต่ข้าวข่อยก็ยังบ่ได้คลุก นี่ นี่หมูหวานจ้ะหมูหวาน หมูหวาน อันนี้คือ กะปิหอมกระเทียมไปผัดน้ำมัน ใส่ มะขามเปียกลงไปนิดนึงน้ำตาล ผงอะไรนะปรุงรสให้มันได้นั่นแหละ เวลากิน เท่ากับมาคลุกใส่ข้าวเลยจ้ะคลุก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  คลุกแล้วเขาจะค่อยมาตักเครื่องเคียงใส่ ก็มีปลาทูแทนกุ้งแห้งเนาะ หมูหวานนี่ก็แทนกุนเชียงแทนหยังได้หมดแล้วก็มีไข่เจียว ไข่เจียวแล้วก็นี่เครื่องเคียง เครื่องเคียงก็มีสตอมี ชะอมก็มีจ้ะ มีแตงกวาไม่มีถั่วฝักยาวก็ใช้แครอทอะไรที่เรามีในตู้เย็นนั่นแหละจ้ะ มีหอมหอมแดงซอยมีพริกมีกระเทียม แล้วก็มีมะนาว มี ผักชีต้นหอมผักชีเนาะ แต่ว่าเฮาบ่มีหมกม่วง เฮาก็เลยใส่สลิงปิงแทนนะ ปักสลิงปิงมันก็ให้ความสมแทนมะม่วงได้เนาะจ้ะ ทุกอย่างคลุกเข้ากันแล้วก็แซ่บคือเก่าแหละจ้ะพี่น้อง อาจสิเครื่องบ่ครบบ่หยังแต่ว่าก็เฮ็ด เฮ็ดกินเพราะว่า มันมีหยังก็ใส่อันนั้น อะไรที่ไม่ครบก็ไม่เป็นไรขอให้มันอร่อยที่ตรงนี้ อันนี้เราก็จะไปคลุกใส่ข้าวเวลาเรากินเนาะ เฮ็ดไว้ให้พ่อบ้านเพราะว่า จะข่อยเดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็จะไปงาน เพราะเราต้องอยู่บ้านเรามีกับข้าวกินมีหยังคันถ้าเฮาคลุกข้าวไปเลยเดี๋ยวเราก็สิ เราบ่ได้กินตอนนี้นะคือเราหิวตอนไหนก็สิกินตอนนั้นนะพ่อบ้านข่อยนั่น นี่แหละจ้าพี่น้องเมนูรื้อตู้เย็นคือข้าวคลุกกะปิ สูตรของข่อยเองที่เฮ็ดแล้วบ่คือผู้ใด นี่ปลาทูทอดแกะเนื้อเรียบร้อย แซ่บไปแซ่บมันเนาะพี่น้องเนาะ